โอ้ยยิ่งใหญ่เฝ้าบ้านเมื่อยมากเลยฮะ เออ อยู่บ้านท่านยังนิ่งดูดายเราจะปั้นวัวปั้นควายได้ยังไงในเมื่อเราเป็นหมา
ยิ่งใหญ่หนูเป็นควายลูก
แม่อย่ามาทำให้ยิ่งใหญ่สับสนได้ไหมยิ่งใหญ่บอกแล้วไงว่ายิ่งใหญ่เป็นหมา
เออเอาเหอะจะเป็นไรก็เป็นช่วงนี้แม่ต๊อบป่วยก็เลยจะไม่ค่อยได้เจอเจ้าสองควายสักเท่าไหร่นะคะบวกกับที่พวกเรากำลังเร่งงานล้อมรั้วแปลงหญ้าให้เด็กๆเจ้าสองควายนี้ก็เลยยิ่งไม่ได้มาเห็นหน้าแม่ต๊อบสักเท่าไหร่เลยค่ะยายพาคงสงสัยไงว่านุชหายไปไหนเลยเดินมาหาตอนตีสามจ้าปกติที่นอนประจำเขาจะอยู่ข้างบ้านพ่อนะคะนางคงอยากรู้ไงว่าไอ้คนตัวเล็กๆเสียงแหลมๆน่ารำคาญน่ารำคาญเนี่ยมันหายไปไหนหลายวันคงเดินมาเช็คสักหน่อยแหละ
อู้ทำไมอยู่ๆแม่อยากมานอนตรงนี้อะฮะ ปกติที่นอนเราไม่ใช่ตรงนี้นี่ แล้วแม่ตอมหายไปไหนอะทำไมไม่มาหายิ่งใหญ่สักที ป่วยอีกแล้วแน่ๆเลยใช่ไหมยังไงยิ่งใหญ่ก็ว่าอยู่เสียงยิ่งใหญ่เป็นหวัดเชียว
<laughs> ถ้าใครยังจำได้นะคะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยแม่ต๊อบอะก็เป็นไข้หวัดใหญ่แบบนี้แหละแล้วยิ่งใหญ่ก็จะเดินมาหาต๊อบแบบนี้แหละค่ะมารอมานอนเฝ้ายันเช้าเลยค่ะรอบนี้สงสัยเจ้าสองควายมันรู้ค่ะว่าแม่มันป่วยอีกแล้วเลยพากันมาตามหาคนหายจ้า
ฮัลโหลฮัลโหลมีใครอยู่ไหมฮะ ยิ่งใหญ่มาตามหาคนหายฮะพี่ติน พี่ตินเห็นแม่ไหมสงสัยต้องนอนเฝ้าหน้าบ้านอีกแล้ว แม่ฮะเข้าบ้านไปเดี๋ยวเราไปนอนตรงนู้นกันเนาะแปะแปะแปะเข้าบ้านเข้าบ้านเร็ว
ดูมันสิคะสะกิดแม่ให้เดินเข้าบ้านไม่รู้มันจะรู้ดีไปไหนคะเนี่ย
ไปฮะไปยิ่งใหญ่ง่วงนอนแล้ว นี่นี่นี่แม่นอนตรงนี้เลยนะนอนนี่เลยฮะสงสัยยิ่งใหญ่ต้องนอนโชว์ก่อนอึ๊บอึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวยิ่งใหญ่เล็งนิดนึงนะฮะอึ๊บอึ๊บนี่ยิ่งใหญ่เก่งเลยยิ่งใหญ่พาแม่นอนเฝ้าบ้านฮะ
ยิ่งใหญ่มันจะรู้ไหมเนี่ยว่ามันเป็นควายอะล่าสุดสอนแม่นอนเฝ้าบ้านแล้วจ้าแล้วเหนือสิ่งอื่นใดก็คือยายพาบ้าจี้ตามยิ่งใหญ่นอนเฝ้าบ้านด้วยแล้วจ้าเจ้าควายขี้ระแวงตัวนั้นมันหายไปไหนเออนั่นดมหาที่นอนใหญ่เลยเอาเอาจะได้ที่ไหมเนาะถามจริงมันต่างอะไรกับหมาขนาดท่าดมหาที่นอนยังเหมือนกันเลยค่ะท่าเหมือนพี่ตังตังเด๊ะการเลี้ยงสัตว์ของแม่ต๊อบล้มเหลวโดยสิ้นเชิงเลยค่ะเลี้ยงหมาได้หมูเลี้ยงควายได้หมาเอาเอาอ่ะย่ำเข้าย่ำเข้าจะได้ที่ไหมเนาะนอนคืนนี้เด้อพาโชคเฮ้ยแม่ต๊อบมองยังไงยังไงก็เป็นหมาค่ะหมาแหละแค่ตัวใหญ่หน่อยเองเอาเอาโอ้ยกว่าจะลงได้เนาะ <laughs> น่ารักแล้วไอ้เจ้าสองควายนี้ก็นอนท่านี้กันยันเช้าเลยจ้ะเก็บคองอเข่ากันสบายเลย
โอ้ยเมื่อไหร่แม่จะออกมานะยิ่งใหญ่รอมาทั้งคืนแล้วนะฮะเนี่ย โอ้ยอื บบิดขี้เกียจจะหน่อยนอนท่าเดิมตะคริวกินฮะ
โอ้ยยิ่งใหญ่ หมาแหละยังไงก็หมา
ก็หมาสิแม่จะให้เป็นอะไรเป็นหมูเหรอ
เออหมูก็คล้ายๆอยู่นะยิ่งใหญ่
โอ้ยแม่อย่าบูบี้ยิ่งใหญ่นะเดี๋ยวยิ่งใหญ่ฟ้องพี่พี่ เอฟ ซี เลยนี่มันเช้าแล้วนะแม่จะออกมาได้ยังอ่ะหายป่วยอะยังฮะแม่ไม่ลงคลิปนานจนพี่พี่ เอฟ ซี เขาบ่นกรุบแล้วนะ
ครับแม่หายป่วยแล้วครับแล้วแม่ต๊อบก็ออกมาลูบหัวยิ่งใหญ่ให้เขาใจชื้นซะหน่อยนะคะว่าเรายังไม่ตุยอ่ะ
ยิ่งใหญ่มานอนรอรับมรดกค่ะแม่
มรดกหนี้น่ะเหรอ
โอ้ยยิ่งใหญ่มาผิดบ้านอีกแล้วไอเราก็นึกว่าจะได้เป็นลูกเศรษฐีถึงว่าทำไมแม่ดูหัวโตๆฮะเป็นหนี้หัวโตนี่เอง
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนี้บูบี้เก่งนะเราอะ
<laughs> ยิ่งใหญ่ก็เรียนรู้จากแม่นั่นแหละ
เอานั่นหลวงพ่อมาพอดีเลยหลวงพ่อคะหลวงพ่อรับเลี้ยงไหมคะเดี๋ยวหนูตัดหางไว้ให้ค่ะ
โอ้โหแม่ไปอยู่กับหลวงพ่อเลยนะเดี๋ยวยิ่งใหญ่ยึดฟาร์มเลย
ต่อปากต่อคำกับมันไม่ไหวค่ะไปลูบหัวยายพาบ้างเดี๋ยวเขาจะน้อยใจช่วงนี้แม่ต๊อบก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้ทำคลิปออกมาบ่อยๆอ่ะแต่หลังจากนี้ก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆแล้วค่ะเพราะป่วยซะนานไม่ค่อยได้ขายของตังหมดแล้วจ้ะวัวควายเขาก็ต้องกินทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะเดี๋ยวแม่ต๊อบกับแม่เติ้ลก็จะกลับมาไลฟ์สดขายของแม่ต๊อบก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็อุดหนุนสินค้าของพวกเราด้วยนะคะ
แม่ฮะเช้าแล้วเช้าแล้ว
ฮะ ยิ่งใหญ่ใช้เท้าปลุกแม่เลยเหรอ
แม่ตบออกมายืนยันตัวตนแล้วฮะเราไปหาของกินกันเถอะไปไปไปทางนี้กันเถอะโอ้ยทำไมแม่ขี้เชาจังอ่ะแม่หายิ่งใหญ่หิวแล้วตื่นเถิดชาวไทยอย่ามัวหลับไหลลุ่มหลง
แล้วทุกคนดูมันปลุกแม่มันสิคะตลกอ่ะ
โอ้ยแม่หาตื่นเถอะตื่นยิ่งใหญ่จะเป็นโรคกระเพาะเอาได้นะคะเนี่ย
แต่ยายพาก็ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะยิ่งใหญ่มันขี้เซาได้แม่มันนี่เอง
โอ้ยยิ่งใหญ่เสียใจแม่ไม่ยอมตื่นอ่ะงั้นยิ่งใหญ่ก็ต้องนอนต่อฮะ
ใช่จ้าตามนั้นเลยจ้ายายพาเขาก็นอนยาวยันเจ็ดโมงเลยนะคะส่วนสเต็ปการปลุกลูกของคุณหญิงเขานั้นน้องน่ารักมากเลยค่ะปลุกยิ่งใหญ่ด้วยการเลียสะกิดเบาๆแค่นั้นเอง ยังไงครับ จะมาหาเหรอ เฮ้ย งำงำงำ <laughs> สวัสดีค่ะ พวกเราคือกาลครั้งหนึ่งฟาร์ม ฟาร์มสำหรับเลี้ยงสัตว์ใหญ่ไถ่ชีวิต เด็กๆทุกตัวที่นี่จะได้อยู่อย่างมีความสุขไปจนวันสุดท้ายของชีวิตเลยค่ะ หากท่านใดรักและเอ็นดูเด็กๆที่นี่ สามารถสนับสนุนพวกเราด้วยการอุดหนุนสินค้า หรือสมัครโปรแกรมสมาชิกรายเดือนได้เลยนะคะ สมาชิกเดือนละ หกสิบเก้า บาท เป็นค่าอาหารอิ่มหนึ่งวันของสัตว์หนึ่งตัว แล้วแม่ต๊อบจะทำคลิปน่ารักน่ารักเป็นการตอบแทน ให้เด็กๆช่วยฮีลใจ สร้างความสุขและรอยยิ้ม แบบที่ต๊อบได้เห็นพวกเขาทุกวันเลยค่ะ ต๊อบอยากให้ฟาร์มนี้อยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างมั่นคง และถ้าต๊อบได้รับการสนับสนุนที่มากเพียงพอ เราก็จะสามารถช่วยเหลือสัตว์เพิ่มเติมได้ค่ะ แม่ต๊อบก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคน
ยิ่งใหญ่ก็ขอบคุณด้วยฮะ
ที่เอ็นดูยิ่งใหญ่กับพาโชค แล้วก็พี่ๆวัวทุกตัวที่นี่เลยค่ะ